เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ไม่โชคดีก็ผมไม่ขับไปเถอะคนดีไปถูกใจผมให้ดูจูฟรีไปกับผมไหมครับไปกับผมไหมครับไปกับผมไหมครับเอ๊ะเอ๊ะ โอ้พี่สาวครับอยู่กับผมก่อนนะก็กับผมไหมครับเพื่อว่าเธอจะหนาวสรุปจะอยู่กับผมหรือจะไปกับเขา ถ้าเธอจะไปกับเขาผมก็คงจะเหงาจะทำแบบนี้ได้ไงในเธอบอกว่ามีแค่เราผมก็คงจะเศร้าผมก็คงจะเศร้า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 ได้แต่นั่งเมาในคืนวันเสาร์ทำยังไงได้ก็ผมไม่รอเหมือนเขา เธอไปเปล่าเธอไปเปล่าเพราะว่าคนเมา baby ก็เธอไปเปล่าเธอไปไหม ไปผมรับรองไม่มีใคร ตอนนี้ผมเหลือแค่ใจไม่มีอะไรเยอะเธอไปกับผมไหมไปกับผมไหม เธอไปกับผมไหม
เด็กชายมาแล้วเว้ยเธอสาวๆบอกว่า too swag เธอบอกมาจาก south side เธอไม่โคตร swag ตอนนี้กูกำลัง high เอามา two pack yeah yeah อยู่อะไรก็ยังจ้าเลยประทานเท่านี้เธอคิดถึงก็โทรมาก็ไม่ call มาเด็กถ้าเกิดว่าเธอมีผัวแล้วเธอก็อย่าโทรมาเด็ก yeah yeah yeah.
ผมไม่มีเงินแล้วเธอไปไหมผมไม่มีให้เราแล้วเธอเดินด้วยกันไหม กันไหม โอ้ไม่โชคดีก็ผมไม่ขับไปเถอะคนดีไปถูกใจผมให้ดูจูฟรีไปกับผมไหมครับไปกับผมไหมครับไปกับผมไหมครับเอ๊ะเอ๊ะ โอ้พี่สาวครับอยู่กับผมก่อนนะก็กับผมไหมครับเพื่อว่าเธอจะหนาวสรุปจะอยู่กับผมหรือจะไปกับเขา ถ้าเธอจะไปกับเขาผมก็คงจะเหงาจะทำแบบนี้ได้ไงในเธอบอกว่ามีแค่เราผมก็คงจะเศร้าผมก็คงจะเศร้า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 ได้แต่นั่งเมาในคืนวันเสาร์ทำยังไงได้ก็ผมไม่รอเหมือนเขา สุดท้ายผมเองก็ต้องจากไป